ดูด่วนลัคนาราศีกันย์มีดาวพฤหัสบดีย้ายครั้งใหญ่แบบสุดๆส่งผล ให้สิ้นร้ายกลายดีมีความสุขสมหวังดังปรารถนา แล้วทำแบบไหนถึงเป็นเศรษฐีและร่ำรวยเราจะมาดูแบบเจาะลึกถึงพื้นดวงตามวันเกิดครบที่นี่ที่เดียว สวัสดีครับวันนี้อาจารย์เกรทเทวาจะมาเปิดดวงชะตาชาวลัคนาราศีกันย์ครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าถึงเวลาแล้วครับที่ดาวพฤหัสบดีจะยกย้ายครั้งใหญ่ครับ จะย้ายมาสถิตราศีพฤษภวันที่30เมษายนนี้แล้วนะครับถึงวันที่15เดือนพฤษภาคมปี2568ครับ เรียกว่าอยู่ในมุมที่ดีไปอีก1ปีเลยก็ว่าได้นะครับแต่ก็ต้องบอกแหละครับโอ้โหชาวลัคนาราศีกันย์ช่วงเวลาที่ผ่านมา มรสุมสึนามินี่ได้เลยนะครับดาวพฤหัสอยู่ในเรือนมรณะดาวราหูเล็งดาวเสาร์อยู่ในเรือนอริโอ้โหดาวตรีเทพดาวใหญ่ๆอยู่ในมุมอับหมดเลยครับ แต่ข่าวดีก็คือจะ สิ้นร้ายหรือจากร้ายกลายดีเนี่ยจะเริ่มเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์ทางจะสะดวกสดใสแสงทองฟ้าหลังฝนเนี่ยจะมาแล้วนะครับหลัง30เมษายนนี้เป็นต้นไป รู้ไว้เลยเพราะนั้นจงมีความหวังและกำลังใจว่าจากนี้ไปชีวิตเราจะดีขึ้นแล้วครับให้รู้ไว้เลยนะครับตรงนี้ แล้วดาวพฤหัสที่ย้ายมาเนี่ยไม่ได้มาตัวเปล่าเล่าเปลือยครับเขามาพร้อมตำแหน่งจุลจักรพระเคราะห์คุณจุลจักรหลักกำลาบปลดสภาพกรรมร้ายมาลายถอนสภาพบุญนุนนำเกียรติกำจรพลดอนมหาจักรทรงศักดิ์เอ่ยโอ้โหชัดเจนเลยเพราะที่ผ่านมาเราร้ายเราแบดที่จันเจอนะจากลูกดวงนะครับ ป่วยเจ็บเลิกกับแฟนเปลี่ยนงานย้ายงานโดนบีบ โอ้โหสารพัดบางทีหรือสูญเสียผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เป็นฝ่ายเราก็เป็นฝ่ายของแฟนเราอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหเจอกันหมด เป็นจริงใช่ไหมครับคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยแต่ที่บอกก็คือ ปลดสภาพกรรมร้ายมาลายถอนนี่ไงพอย้ายแล้วก็จะดีขึ้นเรื่องร้ายๆหมดสิ้นไปกรรมเก่าหมดไปบุญใหม่ที่เราทำถ้าใครทำบุญมากก็จะดีขึ้นเยอะมากชีวิตจะรุ่งเรืองสุขสมหวัง มีชื่อเสียงด้วยนะครับตรงนี้นะและดาวพฤหัสบดีอยู่ในภพสุภะเนี่ยยังหมายถึง ความสำเร็จความเจริญเป้าหมายที่คิดจะลงมือทำจะประสบความสำเร็จดาวพฤหัสบดีเป็นดาวตัวแทนความรู้ ปรัชญาองค์ความรู้ต่างๆสติเห็นไหมก็จะกลับมามีสติหายป่วยหายเจ็บหายจนพูดอย่างนี้ได้เลยผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ความรู้ที่มีจะนำมาซึ่งความสุขความสำเร็จความเจริญเห็นไหมหายเหนื่อยเลยนะครับตรงนี้ เป็นอะไรที่ดีมากๆและตามหลักโหราศาสตร์ครับ ดาวพฤหัสบดีมาจากภพพันธุด้วยพันธุสุภะครับมีเกณฑ์ได้บ้านได้รถ หรือที่มันมีคาราคาซังที่มีปัญหายืดเยื้อเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับคนในครอบครัวเกี่ยวกับสมบัติก็จะเคลียร์ได้หรือฟ้องร้องอะไรก็จะดีขึ้นได้ผลในทางที่ดีนะครับหรือจะมีความมั่นคงเป็นปึกแผ่นหรือตั้งเป้าจะมีบ้านมีรถแล้วจะได้ ดีหมดเลยนะใครทำอสังหาริมทรัพย์จะได้มากเป็นพิเศษอย่างนี้เลยก็ได้นะครับและอีกอันหนึ่งครับดาวเจ้าเรือนปัตตนิครับ ปัตตนิสุภะ ปัตตนิแปลว่าคนรัก มีคู่ครับที่ผ่านมาคู่เป็นมรณะก็เลิกลากันไปหรือยังไม่เจอเจอแต่ไม่ใช่หลัง30 เมษายนมีเกณฑ์เจอคู่ก็ได้คู่ไปอยู่สุภะได้คู่ดังที่เราหวัง ที่เราตั้งใจตามสเปคอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าเป็นเรื่องความรักมีเกณฑ์จะสุขสมหวังมากยิ่งขึ้นความรักอยู่ในเกณฑ์ที่เริ่มดีขึ้น จากที่ล่อแร่ล่อแร่ก็อยู่ในอาการที่ดีขึ้นหรือถ้าแปลเป็น partner หุ้นส่วนอะไรต่างๆเนี่ยก็เริ่มเข้าใจกันมากขึ้นหรือจะมีคนมาชวนลงทุนทำธุรกิจมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จนี่ก็ได้หรือได้เจอคู่จากแดนไกลเดินทางไปไกลไปเที่ยวต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเจอคู่เจอแฟนเจอคนถูกใจครับโอ้โหดีด้วยเลยนะครับตรงนี้หรือ partner หรือลูกค้าจะเริ่มกลับมาจะเข้าเยอะเป็นนิมิตใหม่อันดีครับ เห็นไหมพูดง่ายๆว่าชาวกันเนี่ยดวงจะเปิดฟ้าจะเปิดหลัง30 เมษาชัดเจนจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับนะครับ จากนี้ไปมันจะ มีความสุขมีความเจริญสมหวังดังที่กล่าวไว้ต้นคลิปเลยนะครับแต่อย่างที่บอกครับแต่ละคนเนี่ย จะได้ความสุขความสำเร็จความเจริญไม่เท่ากัน 2 ควรจะไปโฟกัสเรื่องไหนหรือจะได้ความสำเร็จเรื่องไหนเนี่ยขึ้นอยู่กับวันที่เกิดและดาวเกิดด้วยครับอาจารย์จะไปดูตามวันเกิดเจาะลึกให้เลยช่องนี้ช่องเดียวไปรับชมกันต่อเลยครับ เกิดวันอาทิตย์ครับชาวกันครับ ดาวพฤหัสบดีเป็นอุตสาหะตามทักษะครับ ทักษะนี่เหมือนตาทิพย์เหมือนแว่นขยายเลยนะจะมาบอกเราว่าเราจะดีจากอะไร นะครับเช่นอุตสาหะก็คืออะไรจากงานเราแสดงว่าต้องทำงานเยอะๆครับ ขยันตั้งใจมุ่งมั่นฝ่าฟันทำมาหากิน ขยันให้เต็มที่ขยันให้สุดลิ่มทิ่มประตูไปเลยสุดกำลังครับจะรวยมากเห็นไหมภาพขวามือเงินทองก็จะมาความสุขความสำเร็จความเจริญเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็จะมีแต่ถามว่าเหนื่อยหน่อยนะต้องเป็นกำลังใจให้สู้ๆครับไม่เกี่ยงงานไม่ยากจนคนวันอาทิตย์ ต่อมาครับเกิดวันจันทร์ครับชาวกันดาวพฤหัสบดีเป็นมูลละตามทักษะไหมไปอยู่ในภพสุภาอีกแสดงว่ามีเกณฑ์ได้บ้านได้รถได้ทรัพย์สินที่ดินอสังหาริมทรัพย์ บอกเลยข่าวดีใครทำอสังหาขายบ้านขายรถที่ดินอะไรจะโดดเด่นมากเป็นพิเศษ นะครับถ้าไม่ได้ทำก็ตั้งเป้าไว้เลยมีเกณฑ์จะประสบความสุขความสำเร็จหรือมูลแปลว่ามูลค่าความรู้ในตัวเราเพิ่มรายได้เพิ่มทรัพย์สินเพิ่มแล้วไม่ใช่เพิ่มธรรมดาเพิ่มเยอะด้วยเพราะมูลแปลว่ามูลค่าก็จะมีมูลค่ามากและเยอะตามขนาดดาวเพราะดาวพฤหัสบดีเป็นดาวใหญ่มาก เห็นไหม จากนี้ไปค่าตัวเราเพิ่มเงินเดือนขึ้น up ค่าตัว up level ได้หมดเลยนะเป็นอะไรที่ดีแต่ถ้าดีมากๆก็เกี่ยวกับครอบครัวพ่อแม่ญาติพี่น้องแหละนะจะเกิดเรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นครับ ยินดีด้วย ต่อไปเกิดวันอังคารครับดาวพฤหัสบดีเป็นสีตามทักษะครับลูกศรชี้แล้วนะครับ ก็แสดงว่า สีเนี่ยความสุขความสำเร็จความเจริญเห็นไหม จากร้ายกลายดีนะไม่ดีธรรมดาดีมากด้วยหรือทำน้อยได้มากมีผู้ใหญ่มาเมตตาอุปถัมภ์หรือจะได้บ้านก็ได้ตามที่เราต้องการได้รถหรือครอบครัวมามีความสุขมากยิ่งขึ้นหรือได้คู่ก็ได้พระดาวพฤหัสเป็นดาวต้นเดือนปัตตานีสำหรับคนโสดหรือลงเอย แต่งงานอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับพูดง่ายๆว่าเป็นเรื่องราวที่ดีสิ่งดีๆในชีวิตจะเกิดขึ้นกับเราตั้งเป้าหมายอยากได้อะไรอยากทำอะไรใช้ความรู้สติปัญญาลงมือทำจะประสบความสำเร็จพระดาวพฤหัสเป็นดาวเกี่ยวกับองค์ความรู้นะครับ เกิดวันพุธกลางวันบ้างครับวัน พุธกลางวัน6 โมงเช้าวันพุธถึง6 โมงเย็นวันพุธเท่านั้นนะครับ ชาวกันครับดูให้ดีครับลูกศรวิ่งไปแล้วครับดาวพฤหัสบดีเป็นเดช ตามทักษะครับ เดชก็คืออำนาจบารมียิ่งใหญ่เกิดเกียรติเกิดก้องการงาน แสดงว่าการงานเรานี่จะ ไม่เบาเลยนะงานดีมากได้งานใหญ่หรือผู้ใหญ่จะให้งานจะมีโปรเจกต์ดีๆเข้ามาแล้วใช้เวลา1 ปีนะไม่ใช่จำเป็นต้องมาเดือนพฤษภานะมีสิทธิ์มาเดือนกรกฎามาธันวาหรือจะมามกราปีหน้าก็ได้เพราะดาวอยู่1 ปีแต่บอกเลยว่ามันจะเป็นจังหวะที่ดีหรือจังหวะแบบเนี้ยจะมีมาเรื่อยๆมีมาบ่อยๆหรือได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งตามที่เราต้องการ บอกเลยว่าเป็นข่าวดีและเดชเนี่ยแปลว่ามากและแปลว่าเยอะด้วย ดีมากและดีเยอะสุขมากรวยมากรวยเยอะได้หมดเลยนะโอ้โหใครเกิดพุธกลางวันคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับตรงนี้ ต่อไปเกิดวันพฤหัสบดีครับดาวพฤหัสบดีเป็นบริวารอันนี้ก็จะเบาลงหน่อยนะครับเพราะเป็นบริวารบริวารก็คือเริ่มที่ตัวเราเองก่อนตัวเราเอง ต้องมีเป้าหมายแล้วลงมือทำและจะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งยวด แต่ถ้ามีทีมงานมีลูกน้องก็แปลว่าจะได้ทีมงานใหม่ลูกน้องใหม่ก็ได้นะครับไปสนับสนุนส่งเสริมในกิจการงานเราและให้ประสบความสำเร็จได้นะครับตรงนี้ หรือทำหรือลูกบางคนอยากมีลูกได้ลูกเลยนะครับตรงนี้นะครับก็ได้เหมือนกันหรือลูกสอบติดเอ็นติดได้คะแนนดีเราสุขใจสบายใจ ทำไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นข่าวดีเรื่องพวกนี้เลยนะครับตรงนี้หรือไปโฟกัสเรื่องพวกนี้เกี่ยวกับเด็กๆก็ได้อะเกี่ยวกับจูเนียร์คนอายุน้อยกว่าเนี่ยบางทีช่วยอะไรเราได้เยอะเลยนะครับหรือลงมือทำด้วยตัวเองก็จะสำเร็จได้เยอะมาก ครับ ต่อมาเกิดวันศุกร์ครับดาวพฤหัสบดีเป็นมนตรีตามทักษะครับ มนตรีอยู่ในภพที่ดีด้วยนะภพสุภะโอ้โหยิ่งใหญ่เจิดจรัส ผู้ใหญ่จะมาเสนอช่องทางแนวทางนำไปสู่ความสำเร็จความเจริญสร้างงานต่อก่องานใหม่ เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เยอะๆนะครับจะทำให้เราได้เงินได้ทองสำเร็จร่ำรวยสมปรารถนามีความสุขติดขัดอะไรผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือแล้วไม่เหมือนปีที่แล้วอยู่ในเรือนมรณะไม่ค่อยช่วยเหมือนเราเป็นหมาหัวเน่าเลยแต่ตอนนี้กลายเป็นเนื้อหอมฮอตสุดๆเลยก็ได้ยินดีด้วยกับคนวันศุกร์นะครับ ต่อไปเกิดวันเสาร์ครับดาวพฤหัสบดีเป็นอายุตามทักษะแสดงว่ามีเกณฑ์หายป่วยหายเจ็บสุขภาพร่างกายแข็งแรงได้เจอหมอดีรักษาถ้าใครที่ป่วยอยู่แต่ถ้าทำงานอยู่ก็ ทำงานเกี่ยวกับคนมีอายุสิคนมีอายุจะนำพาซึ่งความสุขความสำเร็จความเจริญเพราะไปอยู่ในภพสุภะ นะหรือ คุณพ่อคุณแม่ญาติผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยก็จะส่งเสริมเราไปทำงานกับคนที่ seniority หรือ experience ประสบการณ์มากกว่าอาจจะทำให้เราได้แง่คิดประสบการณ์แล้วเหนี่ยวนำมาลงมือทำหรือได้ความรู้เพิ่มไปเรียนอะไรกับคนมีอายุไปเรียนอะไรกับคนที่เขาเก่งกว่าศึกษาจากคนเก่งกว่าเราจะเก่งตามเขาครับพูดอย่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับคนวันเสาร์สุดท้ายคนวันพุธกลางคืนครับก็คือ 6 โมงเย็นวันพุธถึงตี 5:59 เช้าวันพฤหัสบดีครับ ดาวเป็นกาลกินีครับ ไม่ใช่ไม่ได้นะอย่าเพิ่งตกใจไปโอ้โหแย่แน่เลยทรงอย่างแบดแซดอย่างบอยหรือเปล่า สำหรับอาจารย์เกตเทวาไม่ใช่ครับ กาลกินีอยู่ในภพสุภะเนี่ยหมายความว่าคุณยังมีสิทธิประสบความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยได้แต่เพียงแต่ว่าจะต้องถูกต้องถูกกฎหมายถูกศีลธรรมจรรยาบรรณด้วยแล้วก็ยอมเหนื่อยมากกว่าคนอื่นเช่นคนอื่นก็ทำ2 ครั้งเขาได้1 ล้านเขาจบแล้วแต่ของเรามันต้องเป็น3เป็น4เป็น5เป็น6เป็น7เป็น8ก็ต้องทำต่อเนื่อง process ขั้นตอนจะเยอะกว่าคนอื่นนะหรือไปทำอะไรเกี่ยวกับการแก้ปัญหาแก้ปัญหาจะนำมาซึ่งความสำเร็จ หรือความรู้ที่ได้มาจะได้ไปทำอีกอย่างหนึ่งแล้วสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยของผมก็จบมหิดลแต่ก็มาเป็นหมอดูแล้วสำเร็จกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับหรือทำผ่านโลกออนไลน์เยอะๆโลกเสมือนจริงอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องเจอหน้ากันก็สามารถที่จะ คุยกันได้ปิดการขายกันได้ซื้อขายก็ได้ส่งของก็ได้ service บริการได้หมดเห็นไหมนี่ก็ตัวอย่างเลยเพราะฉะนั้นกาลกินีอยู่ในภพสุภะเนี่ยขอให้ทำต่อสู้ต่อลุยต่อแก้ปัญหาต่อ เดี๋ยวจะสำเร็จได้เหมือนกันนะครับตรงนี้ หรือเกี่ยวกับของมือสองก็ได้อีกเห็นไหมมีช่องมีทางไปตลอดนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้น สู้ๆครับคนวันพุธกลางคืนนะครับ แล้วฟังมาถึงตรงนี้ครับใครที่กดติดตามแล้วก็ขอบคุณมากแต่ใครยังไม่ได้กดครับโอ้โหแนะนำเลยครับกด Subscribe ติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วยเลยนะครับเอาให้ครบเลยกดไลค์ให้ด้วยหรือจะกดคอมเมนต์บอกเลยจะทำอะไรวางแผนยังไงผมอ่านทุกข้อความแล้วกดแชร์กันหนักๆแชร์กันเยอะแชร์แบบไม่ต้องเกรงใจนะครับเพราะเป็นข้อมูลที่ดีมีประโยชน์ดูเจาะลึกถึงพื้นดวงเลยนะโอ้โหรับรองคนจะได้รู้ไงอ๋อมันมีอย่างนี้ด้วย ยินดีครับนะแชร์กันเยอะๆหรือจะ เรียกว่ากด Super Thanks ให้อาจารย์เกตเทวะได้หมดนะครับยินดีครับไม่มีปัญหาเพราะต่อไปจะไปดูเจาะลึกถึงพื้นดวงเกิดกันแล้ว อันนี้ก็ต้องบอกนะครับว่าเราจะมาดูว่าดาวพฤหัสบดีตอนเกิดอยู่ราศีอะไรแต่ประเด็นก็คือว่าเราต้องไปผูกดวงให้ได้รูปดวงวงกลมแบบนี้ทำยังไงครับคนยังไม่รู้คนรู้รอฟัง ก็เข้าไปที่อินเทอร์เน็ต Google นะครับพิมพ์คำว่าผูกดวงลัคนาครับแล้วก็เข้าเว็บผูกดวงเขาก็จะให้เรากรอกวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดครับพอผูกดวงเสร็จนะเราก็จะได้ภาพนี้ขึ้นมาแล้วก็ไปเช็คครับลัคนากันไหมถ้ากันถูกต้องเพราะว่า เราจะได้ฟังต่อแต่ถ้าผูกดวงแล้วไม่ใช่ไปอยู่ลัคนาอื่นก็ไปฟังคลิปของอาจารย์ลัคนาอื่นสิอาจารย์ทำคลิปดาวพฤหัสบดีย้ายครบ12ราศีอยู่แล้วนะครับแล้วก็เช็คอีกอันหนึ่งครับข้อที่2ก็คือดาวพฤหัสบดีเลข5ครับ เลข5ไทยก็ได้วงในเนี่ยอยู่ตรงไหนตอนเกิดเนี่ยไปอยู่ราศีมีนเพราะนั้นเมื่อดาวพูดว่าดาวพฤหัสบดีตอนเกิดอยู่ราศีมีนนี่ก็เป็นความหมายของเราบวกกับวันที่เกิดเห็นไหมเอามา mix and match กันนี่แหละมันจะความหมายแบบลึกซึ้งจริงใจแม่นยำมากขึ้นครับเมื่อพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ ชาวกันครับดาวพฤหัสบดีตอนเกิดอยู่ราศีเมษถ้าดูจากภาพก็คือตอนเกิดคือดาวพฤหัสบดีสีน้ำเงินดาวจรอยู่ในภพสุภะสีแดงเห็นไหมแต่ต้องดูของเดิมมันนี่คือหลักการนะ ก็เดิมเป็นมรณะเป็นราชาโชค จรไปเป็นสุภะก็แปลว่ามีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จในเรื่องเก่าๆในเรื่องที่ทำมา อะไรอย่างนี้ก็ได้หรือ2ก็คือต้องไปได้สำเร็จจากการแก้ปัญหาแดนไกลต่างประเทศออนไลน์เหนื่อยหน่อยต่อสู้เยอะกว่าคนอื่นหน่อย process เยอะหน่อยอันนี้ต้องบอกว่าเป็นกำลังใจให้นะคือถ้าทำเท่าเดิมเนี่ยได้นิดเดียวเลยแหละแต่ถ้ามาฟังช่องเนี่ยผมบอกเลยก็ยอมเหนื่อยไป2เท่า3เท่าสิ มันก็มีสิทธิ์จะได้เยอะเท่ากับคนที่เขาดาวพฤหัสดีๆไง แล้วอย่าลืมมีราชาโชคมันจะมีโชคมาช่วยสำเร็จแบบฟุกๆหรือมีผู้ใหญ่มาเมตตาอุปถัมภ์เป็นเพศชายอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับสรุปก็คือยังได้ดีอยู่แต่เหนื่อยหน่อยแค่นั้นเองนะครับ ต่อมาครับดาวพฤหัสบดีอยู่ราศีพฤษภครับอ้าวเดิมก็ดีเห็นไหมจรมาดีก็ดี double ไปเลยครับก็ลุยทำเลยเป้าหมายมีไว้พุ่งชนเป้าหมายมีไว้พิชิตจะประสบความสำเร็จ ได้เงินแสนเงินล้านอะไรตามที่เราต้องการปลดหนี้ปลดสินนะหรือจะทำมาหากินอะไรมันจะพบทางเจริญ มีช่องมีทางให้ไปต่อหรือมีคนมาช่วยให้สำเร็จครับแหมอันนี้ยินดีด้วยเพราะฉะนั้นใครดาวพฤหัสบดีอยู่ตำแหน่งไหนเนี่ยผูกดวงมาแล้วมาบอกอาจารย์เกตเทวาหน่อยนะจะได้ร่วมกันแสดงความยินดี ต่อมาดาวพฤหัสบดีอยู่ราศีมิถุนมาตั้งแต่เกิดอันนี้เป็นเราอยู่ในเรือนการงานแสดงว่าความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากงานต้องไปโฟกัสเรื่องงาน concentrate เรื่องงานแล้วงานเนี่ยไม่ใช่งานเดียวด้วยนะเพราะดาวพฤหัสบดีอยู่ราศีมิถุนจะเป็นงานแบบเบิ้ลๆงานราษฎร์งานหลวงงาน A งาน B งาน C งาน D งาน F อะไรเนี่ยโอ้โหผมเรียกว่าไม่เกี่ยงงานทำงานให้มากที่สุดจะสำเร็จได้เยอะสุดเลยนะครับตรงนี้โอ้ยินดีด้วยยินดีด้วยนะครับ ต่อมาดาวพฤหัสบดีอยู่ราศีกรกฎตั้งแต่เกิดโอ้โหอันนี้เรียกว่า ดีที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับในบรรดา12ราศีครับ เพราะว่า อยู่ราศีกรกฎอยู่ในเรือนลาภะ2ได้ตำแหน่งมหาอุด3ได้นาละอุดมเกณฑ์โอ้โหได้ตำแหน่งดีๆเยอะแยะมากมายมันจะดีอย่างยิ่งใหญ่ยิ่งยวดได้ก็ได้ก้อนใหญ่ก้อนโตได้เยอะสุดได้ลาภก็เสี่ยงโชคก็มีเกณฑ์จะถูกมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์หรือความรู้ที่มีพาเราเจริญรุ่งเรืองอ่ะโอ้โหมันเดิมดีอยู่แล้วหรือได้บ้านได้รถได้แฟนได้คู่ความรักสุขสมหวังดังใจหมายมันสุขสมหวังแทบทุกเรื่องเลยนะเพราะลาภะไงมันคือเรื่องดีๆอ่ะดีเดิมดีจรมาดีก็ต้องซุปเปอร์ดีเลยนะอันนี้ยินดีด้วยนะครับ ต่อไปดาวพฤหัสบดีอยู่ราศีสิงห์ครับอันนี้จะคนละม้วนแล้วคนละเรื่องนะครับดาวพฤหัสบดีอยู่ในเรือนวินาศครับ จรมาเป็นสุภะครับโอ้โหแปลว่ากว่าจะได้กว่าจะสำเร็จต้องยอมเหนื่อยยอมทุ่มเทยอมแลกยอมลากเลือดนะครับตรงนี้ต้องรู้ไว้เลย สองไปทำอะไรมันไม่ตรงสายไปทำอะไรผ่านโลกออนไลน์หรือใครที่ทำงานแล้วมันต้องมีสูตรลับอ่ะเพราะวินาศคือความลับความลับเช่นสูตรทำอาหารสูตรทำขนมสูตรทำไวน์สูตรแก้สมการคณิตศาสตร์สูตรทางเคมี เห็นไหม สูตรเทคนิคการขาย สูตรการคำนวณสูตรอะไรก็ตามเนี่ย ถ้าเรามีเราปล่อยของเยอะๆเลยนะครับ เอามาใช้ทำมาหากินเยอะๆรับรองรวยครับนี่เห็นไหม วินาศก็พาเรารวยได้นะแต่ละคนหรือดูดวงเนี่ยก็เป็นเรื่องของเล่นลับโหราศาสตร์ มีเทคนิคมีวิชาอะไรดีๆก็ปล่อยของเลยลูกค้าก็จะมาเยอะนะครับ ต่อมาดาวพฤหัสบดีอยู่ราศีกันครับอันนี้ได้องค์เกณฑ์ ก็ทับตัวเราแหละแสดงความสำเร็จเกิดจากตัวเราแสดงว่าตัวเราต้องมุ่งมั่นตั้งใจลงมือทำอย่างเต็มที่จะประสบความสำเร็จและจะเกิดพลังอันยิ่งใหญ่เกิดมีผู้ใหญ่มาช่วยมีคนนู้นคนนี้มาสนับสนุนส่งเสริมนะครับให้เราได้ดิบได้ดีได้พ้นจากวิกฤตและเกิดโอกาส และจะได้ทำแล้วสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่และมั่นคงเพราะองค์เกณฑ์แปลว่ามั่นคงนะดีมาก ต่อมาดาวพฤหัสบดีอยู่ราศีตุลครับ อันนี้อยู่ในเรือนการเงินได้ตำแหน่งเทวีโชคมีนารีอุปถัมภ์ติดต่อกับผู้หญิงไว้ก่อนจะได้แต้มต่อได้เครดิตที่ดีกว่านิดนึง นะ แล้วก็เงินครับเพราะฉะนั้น เนี่ยอยู่ในภพสุภะก็ดึงดูดเงินนั่นแหละปรารถนาเรื่องเงินเรื่องทรัพย์สินไว้ก่อนเลยจะได้มาเยอะแยะมากมายก่ายกองหรือจะมีคนมาสายเปย์มีคนมาสนับสนุนเพราะคำว่าเทวีโชคคือไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองโอกาสพุ่งเข้าชนทำน้อยได้มากทำมากก็โคตรมากไปเลยอ่ะเห็นไหมมันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะรีบลุยเลยนะครับ ดีอันนี้ก็ดีรองจากราศีกรกฎเลยแหละถ้าพูดไปแล้วนะเพราะอยู่ในเรือนการเงิน ต่อมาดาวพฤหัสบดีอยู่ราศี พิจิกครับได้ตำแหน่งมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้มบุบันฟันฉงเฉงแล้วก็ได้ นาระอุดมเกณฑ์เพราะฉะนั้นก็แปลว่ามีความสำเร็จนะแต่ต้องทำอะไรหลายอย่างทำอะไรเบิ้ลๆแล้วต้องฝ่าฟันแข่งขันต่อสู้ทรหดอดทนต้องยอมต้องแลกเพราะเดิมมันต้องเหนื่อยจรมาดีก็เหนื่อยน้อยหน่อยแต่ก็ยังต้องเหนื่อย นะไม่เหมือนอยู่ราศีตุลเมื่อกี้จะไม่ค่อยเหนื่อยนะครับเหนื่อยน้อยกว่าแต่ก็ต้องทำครับแล้วก็ต้องเดินทางติดต่อเจรจาพบปะสื่อสาร connection เข้าไปนะก็จะเป็นอะไรที่ดีมาก ต่อมาครับ ดาวพฤหัสบดีอยู่ราศีธนูโอ้โหอันนี้ได้ตำแหน่งที่ดีมากเหมือนกันนะเกษตราธิบดี ปทุมเกณฑ์ทรงศักดิ์แช่มช้อยจะเจริญยิ่งยศนาแล้วก็นาละอุดมเกณฑ์3ตำแหน่งเพราะนั้นต้องมี3งาน มี3จ็อบมีอะไรให้เราทำมากกว่า1 ถ้าสัก3เนี่ยกำลังสวยหรือ3 4 5ไปเลยนะจะมั่นคง จะรวย จะปัง คนจะรักยืนเฉยๆก็รักมีนะเมตตามหานิยมสูง หรือ ได้บ้านได้รถอย่างนี้ก็ได้นะตามที่เราต้องการเลยเดิมดีจรมาดีเพราะนั้นสรุปมีราศีกรกฎราศีตุลราศีธนูครับแจ๋วเลย แล้วก็ลัคนาราศีมังกรครับ อันนี้ดาวพฤหัสบดีเป็นนิจอยู่ในภพปุตตะ ก็ได้ลูกได้บริวารใหม่ได้อะไรที่ดีๆได้งานดีๆอันนี้ก็ได้แต่ก็ได้ไม่เยอะนะเพราะดาวเดิมเป็นนิจเพราะนั้นถ้าอยากได้เยอะๆทำก็ทำเป็น2เท่า3เท่าทุ่มเทเป็น200-300%ไปเลยจะประสบความสำเร็จเห็นไหมเทคนิคมันอยู่ตรงนี้เราจะได้รู้ถ้าใครมาดูดวงกับอาจารย์ก็ได้รู้ว่าต้องทำเท่าไหร่ถึงจะได้บางดวงทำน้อยได้มากบางดวง ทำแบบทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยบางดวงต้องทำโคตรๆมากถึงจะได้เท่ากับคนอื่นเนี่ยมันต้องมาดูกันสนใจก็แอดไลน์ได้เลยนะครับตรงนี้ ต่อมาดาวพฤหัสบดีอยู่ราศีกุมครับอันนี้อยู่ในเรือนอริครับเห็นไหมอันนี้ได้ยากแล้วจะต้องไปบุกเบิกฝ่าฟันไม่มีใครทำให้ต้องไปทำเองต้องไปปูทางเองทางเป็นลูกรังก็ต้องเดินก็ต้องทำนะครับ แก้ปัญหาช่างซ่อม ยิ่งดีที่ปรึกษาอะไรต่างๆออนไลน์เห็นไหมเรียนอีกอย่างไปทำอีกอย่างแดนไกลอะไรอย่างเงี้ยนะถึงจะดีกับเรานะครับอันนี้ต้องบอกเลยว่าแต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเราโฟกัสแล้วก็โฟกัสว่าอ๋อฉันจะต้องไปบู๊ไปลุยไปสู้ไปแก้ปัญหาฉันก็จะสำเร็จได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาครับดาวพฤหัสบดีอยู่ราศีมีนตั้งแต่เกิดครับอันนี้ก็ดีครับเกษตราธิบดีและ นาละอุดมเกณฑ์ก็ทำสองอย่างแล้วจะสำเร็จและจะรวยและจะเฮงและจะปัง แล้วก็อยู่ในเรือนปัตตานีด้วยจะมีหุ้นส่วนใหม่จะมีแฟนใหม่หรือความรักที่มีอยู่แล้วกลับมาดีขึ้นหวานชื่นลื่นลมเฮลบูบอยเรียกพี่ได้หมดนะครับตรงนี้หรือความสุขความสำเร็จความเจริญลูกค้าเข้าได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆผลการเรียนดีสอบติดชีวิต happy มีความสุขครับ ยินดีด้วยมาโอ้โหคราวนี้จบสวยเลยใครมีดาวพฤหัสบดีอยู่ราศีมีนคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับตรงนี้ แล้วก็ต้องบอกนะครับที่อาจารย์ทายไปเนี่ยเป็นวงกลมวงนอกก็คือดาวจรคือดาวพฤหัสบดีจรและอาจารย์ก็มีทายให้อีกหนึ่งดวงก็คือดาวพฤหัสบดีวงในแล้วก็วันที่เกิดทางด้านขวามือแต่ประเด็นก็คือว่าถ้าจะดูจริงๆจังๆเนี่ยมันจะมีความเป็นไปได้ก็คือ ดาวเดิม10ดาวจร10อีก12เรือนภพแล้วอีก8ช่องทักษาขวามือเห็นไหมมีความเป็นไปได้อีก 9,600 แบบอะแต่อาจารย์ดูดวงค่าครูเพียง799 บาทเพียงเท่านั้นในช่วงนี้นะอนาคตขึ้นแน่นอนมันรีบมาดูนะครับอาจารย์จะดูให้ครบทุกเรื่องมีทางออกบอกทางแก้สีมงคลเลขมงคลนะครับแอดไลน์ @เกเทวา65 แล้วก็สแกน QR code ใครทำตามที่ไลน์บอกแบบเป๊ะๆเลยเนี่ยรวดเร็วฉับไวนะทำไวก็ได้ดูไวทำช้าก็ดูช้านะครับดูไวก็คือภายใน24ชั่วโมงเลยนะหรือบางทีก็ไม่เกิน 3-4 ชั่วโมงก็ได้แล้วนะครับตรงนี้เพราะอาจารย์ full time แล้วครับเต็มที่เลยนะอยากจะช่วยเหลือทุกท่านอยากจะรู้ว่าจะมาช่วยกันวางแผนทำอย่างไรเมื่อดาวพฤหัสบดีย้ายบางทีมันมี detail มากกว่านั้นไงแต่ด้วยทำคลิปมันก็บอกได้แค่นี้ถ้าอยากรู้ลึกๆจริงๆจังๆจองคิวเข้ามาดูดวงได้เลยนะครับ และช่วงนี้มีดาวพฤหัสบดีย้ายครั้งใหญ่ในรอบปีอาจารย์เกรทเทวาจึงเปิดฝากดวงแผ่นทอง VIP กับองค์พ่อพระพิฆเนศปางครอบครัวมีความสุข เพราะดาวพฤหัสบดีก็เป็นตัวแทนแห่งความสุขความสำเร็จความเจริญบุญกุศลความอุดมสมบูรณ์ซึ่งเหมือนกับองค์พ่อพระพิฆเนศเลยครับเทพแห่งความสำเร็จความสุขสมหวังดังปรารถนามีความรักมีครอบครัวมีความมั่นคงอุดมสมบูรณ์พูนสุขมีปัญญาดีมีสติมีองค์ความรู้จริงรู้แจ้งสอบติดการงานก้าวหน้าเลื่อนขั้นขยับขยายร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีหมดหนี้สินหลุดพ้นอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงณเมตตามหานิยมคนอุปถัมภ์ค้ำชูค้าขายดีสุดๆเสริมโชคลาภมหาเฮงมหารวยสุขเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป สนใจร่วมบุญจองด่วนได้ที่ LINE @greattewa65 ทักว่าฝากดวงดาวพฤหัสบดีย้ายบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพ.ศ.เกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดโอนบูชาดวงแผ่นทอง VIP มาที่499 บาทเพียงเท่านั้นครับและขอทุกท่านที่มาร่วมบุญร่ำรวยสุขสมหวังอนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ